หนังเรื่องไหนหนังแบบไหนที่เราดูไม่ได้ครับ
ผมเป็นคนที่ไม่กล้าดูเรื่องเด็ก กับ อะไรที่มันเป็น เด็กกับการตายอ่ะ
อ่า
ไม่ค่อยชอบมันจะรู้สึกหดหู่เกิน
บางคนก็คนแก่บางคนก็สัตว์นะ
สัตว์หรือว่าของผมเด็กไม่ค่อยได้
เออ อืมอืม
แล้วก็ดูแล้วมันจะแบบโหแม่งยากอ่ะ เรื่องนี้โหลดมาใน Netflix อ่ะหลายรอบมากแต่ว่าไม่เคยกล้าที่จะกดเข้าไปดู
อืม Grave of Firefly
หนังจิบลิ
เป็นแอนิเมชันของจิบลิเป็นเรื่องผลงานเรื่องที่สองของเขา ซึ่งมันเหมือนกับ inspire และ based on true มาด้วยเหมือนกันจากเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่เห็นว่าเรื่องนี้ based on true story
คือพี่ยอมรับตรงๆว่ายังไม่เคยดูแอนิเมชันแล้วร้องไห้มาก่อน
อืม
จนกระทั่งได้ดูเรื่องเนี้ย
อืม
เรื่องมันมินิมอลมากมันเล่าแค่ตัวพี่ชายกับ น้องสาว
อืม
ที่พยายามจะเอาตัวรอดจากสงคราม แล้วมันก็เปรียบเทียบชีวิตของคนที่เป็นถูกผลกระทบจากสงครามเนี่ยเป็นหิ่งห้อย
เขาบอกว่าไอ้หิ่งห้อยที่เห็นน่ะนั่นคือลูกระเบิดถูกไหมในโปสเตอร์ใช่ป่ะมันคือลูกระเบิด
ในโปสเตอร์
เนี่ยแม่งแค่คิดก็ขนลุกแล้วอ่ะการเปรียบเทียบ
อืมอืม
การโหการนิยามการสร้างการเปรียบเทียบของเขาแม่งสุดยอดจริง
ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเหมือนคนญี่ปุ่นอ่ะ
โคตรเก่งเลยอ่ะโคตรเก่งเลยอ่ะ
เออคือเขาจะน้อยแต่เขาจะเยอะ แล้วเอาจริงๆนะในซีนที่ตัวละครมันร้องไห้อ่ะ น้ำตามันเหมือนไหลไหลแบบเป็นสายเลือดอะไหลไหลกรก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 เงี้ย
โอ้ย ไม่กล้าดูไม่กล้าดูอ่ะ
ดูมันไม่ realistic นะแต่
เดี๋ยวจะขอใครยังไม่เคยดูนะครับก็อยากให้ลองไปดู The Boy in the Striped Pajamas ปี
เออ
2008 เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนังขึ้นหิ้ง
อันนี้ก็ โหดมากว่าเอาจริงอย่างบอกว่าพี่เฟยถ้าดูหนังเกี่ยวกับเด็กไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้เรื่องนี้ผมก็ไม่กล้าดู
อัน นี้คือเป็นเรื่องของเด็กชายวัย8 ขวบ ซึ่งเป็นลูกของทหารนาซีเยอรมัน ซึ่ง มันก็บังเอิญแบบเหมือนเด็กวิ่งอยู่ในค่ายทหารน่ะวิ่งอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ตรงค่ายกักกันนี่มันคืออะไร ซึ่งก็ไปเจอเหมือนไปเจอเพื่อนเจอเพื่อนผ่าน
ชาวยิว
เพื่อนเพื่อนชาวยิวที่อยู่ในนั้นผ่านรั้ว แล้วก็เล่นไปเล่นกันมาเป็น scene เอาจริงๆมันก็เหมือนกับว่าเป็นดูเหมือน positive ในมันมุมบวกๆที่เกิดขึ้นในสงครามอะนะ แต่เอาจริงมันเหมือนกันขุดหลุมเราให้ตายห่าเหมือนกัน คือมันเหมือน
มันเปิดไปเนี่ยรู้เรื่องย่อแล้วมัน ยิ่งไม่กล้าดูเลยกู
ไม่ไหว
แล้วยิ่งเราเป็นพ่อคนนะ
<laughs> ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวอะสัตว์
เรื่องราวก็คือ กูเปิดมาให้ happy เดี๋ยวกูตบหัวมึงเอง
ใช่
อารมณ์ประมาณนั้น The Boy in Striped Pajamas อยากให้ดู
ครับถ้า
มากๆจริงๆทุกเรื่องที่เราเกิดมาฮะที่เราเอามาเนี่ยคือเราคัดมาละ
นอนเต็มๆแล้วไปดูเรื่องเนี้ยเอาจริง นอนน้อยไม่ไหว
<laughs>